มีรุ่นพี่นะคะที่มาเปิดสาขาหาดใหญ่ด้วยกันถูกรางวัลที่2ซื้อที่ไหนคะไอเนี่ย
ตัวนี้น่าจะที่อุดร
ซื้อที่อุดร
ใช่
แล้วทำไมพี่ถึงเลือกเลขนี้
ชอบเลขแปลกๆชอบออกเลขแปลกๆไม่รู้สิจะมีเลขแบบซ้ำๆกันเยอะๆอันนี้
แล้วมัน 200,000ไงพี่
ใช่อันนี้มันเดือนกุมภาอันนี้ของเก่า
ไอ้งวดนี้คืองวดกุมภาพันธ์พี่ได้มาแล้ว200,000
ใช่งวดก่อน 400,000
400,000 พี่ซื้อ2ใบเหรอ
ฮะ
ใช่
อู้เดี๋ยวก่อนไอ้นี่กุมภาขอแถลงข่าวใหม่พี่ได้มาแล้ว400,000พี่ไม่ต้องทำงานแล้วแหละฉันว่า
ไม่แล้วงวดล่าสุดถูกเท่าไหร่
ล่าสุด500,000
แล้วน้องชายถูกเท่าไหร่
6 ล้าน
น้องชายแท้ๆป่ะพี่
ไม่ไปญาติกัน
เป็นญาติถูก6 ล้านนี่งวดกุมภาถูกไปแล้ว400,000งวดเมษายน500,000
6 500,000
พี่จ่ายภาษีป่ะ
จ่าย
<laughs> แล้วพี่ถูกรางวัลที่1งวดนี้669687พี่ให้เขาไปซื้อเมื่อเช้าอ๋อแล้วพี่เอาเลขนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ ไม่เลขอะไรก็ได้ให้เขาไปซื้อยืมดวงเขาอ่ะเพราะว่าตรวจดวงแล้วว่าเฮ้ยเขาอ่ะมีดวงจะถูก
พี่ตรวจดวงคนหนึ่งคนแล้วคนคนนั้นน่ะมีดวงว่าน่าจะถูกหวย
ใช่ ใช่
มีโชคมีลาภ
ใช่ใช่
พี่เลยบอกว่าช่วยไปซื้ออะไรก็ได้หนึ่งเลข
ใช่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 
คนนั้นก็ได้รางวัลที่หนึ่ง
ใช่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 ถูก6 ล้าน
เฮ้ยเขาก็เลยแบ่งพี่500,000
ใช่ครับ
อ๋อแต่ตัวพี่อ่ะไม่ได้ไปหยิบรางวัลแล้วถูก่
ใช แต่รอบก่อนน่ะหยิบเองเลขเมื่อกี้ได้รางวัลที่สอง400,000
คน สรุปความสัมพันธ์นะคะทุกคนพี่ไนท์อ่ะไปดูดวงคนนึงว่าเขามีเกณฑ์ที่จะโชคดีเรื่องนี้แล้วช่วยให้เขาอ่ะไปซื้อหน่อยสิแล้วพอเขาไปซื้อปุ๊บเขาได้รางวัลที่หนึ่งเลยพี่บอกเมื่อไหร่นะ
ใช่ ไม่เช้า
กี่โมง
8 โมง
8 โมงเช้าพี่บอกให้เขาไปซื้อแล้ว4 โมงเย็นเลขนั้นออกเลย
ก็ถูก ใช่
คนดวงแบบนี้คือเรียกว่าอะไรอ่ะ
ในดวงไทยก็จะเป็นดวงธนาโชตินะครับส่วนในดวงจีนจะมีเพียงใช้ที่แข็งแรงจะมีโอกาสแบบนี้
ซึ่งโอกาสคือที่หนึ่งเลยนะเว้ยพี่โคตรยากเลยอ่ะ
คือมันไม่ได้ดูว่าจะได้ถูกรางวัลที่หนึ่งเขาเรียกว่าถูกเงินโชคลาภลอยรางวัลใหญ่แต่เราไม่รู้หรอกว่าจะถูกเท่าไหร่อาจจะถูกแค่
แต่นี้มันใหญ่มากเลยนะพี่
ใช่ใหญ่มากใหญ่มาก
ซันจะมีไหมดวงแบบนี้
ทำงานเหมือนกัน
ทำงาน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 